สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จากเยอรมนีค่ะ ก็จาก คลิปที่แล้วนะคะ พี่ติ๋วก็พาไปทำความรู้จัก Holunder หรือว่า Elderberry นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องมาทำแยมกันนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือแยมหลากหลายนะคะ มีทั้งบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นะคะ ก็ล่าสุดนะคะ พี่ติ๋วก็มาทำแยมเอลเดอร์เบอร์รี่นั่นเองนะคะ ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ พี่ติ๋วก็เล่าสรรพคุณมากมายนะคะ ก็จะมีทั้งสารสกัดจากเอลเดอร์เบอร์รี่ด้วยนะคะ ที่มีขาย ใน ทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ การป้องกัน แก้หวัดนะคะ แก้ไอนะคะ ละลายเสมหะนะคะ แล้วก็ช่วยลดไข้นะคะ แล้วก็ป้องกันแบคทีเรียต่างๆนะคะ แล้วก็ต้านไวรัสนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยขับถ่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็เอลเดอร์นี่ค่ะก็จะมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆเยอะมากมายนะคะ ที่สำคัญนะคะก็มีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ ค่ะหลังจากเราได้เอลเดอร์เบอร์รี่มานี่เราก็มาทำความสะอาดนะคะกับเบื้องต้นก็มาล้างสองน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาเด็ดนะคะ พอเด็ดเสร็จนะคะ ออกจากพวงเสร็จนะคะ เราก็ เอามาล้างอีกทีนะคะ ก็กันเชื้อโรคนั่นเองนะคะ พี่ติ๋วก็จะเอามาเตรียมทำแยมเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็วิธีสังเกตเอลเดอร์สุกก็คือก้านเขาจะออกแดงๆนั่นเองนะคะ ก็คือแสดงว่าเราคือเด็ดได้นะคะ ก็เขาจะมีรสหวานอมเปรี้ยวนั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้พี่ติ๋วก็จะทำในหนึ่งกิโลนะคะ ทำแยมหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ทำเป็นน้ำเอลเดอร์นั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำตาลที่ใช้ก็จะเป็นน้ำตาลที่ทำแยมโดยเฉพาะนะคะ ก็ใช้อัตราส่วนเหมือนกับทำแยมทั่วไปนะคะ ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะคะ หนึ่งกิโลผลไม้นะคะ ก็คือหนึ่งน้ำตาลหนึ่งกิโลนั่นเองนะคะ ก็บางท่านนะคะอาจจะไม่ปั่นนะคะ แต่พี่ติ๋วชอบปั่น ค่ะ หลังจากปั่นเสร็จนะคะ พี่ติ๋วก็เทน้ำตาลนะคะ คนกันให้ทั่วนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะพักไว้นะคะ ส่วนตัวพี่ติ๋วก็คือตามสูตรเลยนะคะ ก็คือจะพัก แยมที่เราคนไว้กับน้ำตาลนี่คือประมาณสามชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ค่ะวันนี้พี่ติ๋วก็ปั่นเอลเดอร์หยาบๆนะคะ ก็คือคือไม่ละเอียดมากนะคะ เพราะว่าผลเขาเล็กอยู่แล้วนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนน้ำตาลให้เข้ากันกับเอลเดอร์นะคะ ก็เขาจะเหนียวเข้มข้นนะคะ พี่ติ๋วไม่ได้เติมน้ำเลยนะคะ ก็คือเป็นน้ำที่เข้มข้นนะคะ จากเอลเดอร์เลยนะคะ ไม่มีน้ำเข้าไปผสมเลยนะคะ เพราะว่าพี่ติ๋วต้องการความเข้มข้นนั่นเองค่ะ ค่ะฤดูร้อนปีนี้นะคะ ก็ปรากฏว่ามีตระกูลเบอร์รี่นะคะ ผลไม้ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่นี่เยอะมากนะคะ ตั้งแต่บลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มาแบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นเอลเดอร์เบอร์รี่นั่นเองนะคะ ส่วนตัวพี่ติ๋วก็ชอบชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็ให้คุณประโยชน์นะคะ ต่อร่างกายนะคะ มีทั้งวิตามินซีสูง แล้วก็ที่สำคัญก็ช่วย ขับถ่ายด้วยนะคะ พี่ติ๋วก็ชอบนะคะ เป็นการส่วนตัวเลยค่ะ ค่ะวันนี้จริงๆแล้วมีฝนนะคะ ก็ภาพอาจจะไม่ค่อยเคลียร์มากเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็วันนี้ฝนตกนะคะ หลังจากครบสามชั่วโมงนะคะ ก็เอาไปตั้งไฟด้วยอุณหภูมิ ร้อยองศาเลยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ต้องผ่านความร้อนค่ะ ค่ะ พี่ติ๋วก็คนอยู่ประมาณประมาณห้านาทีนะคะ ความร้อนที่อยู่ แต่ว่าพี่ติ๋วก็ตั้งไฟจากร้อนนะคะ ก็เริ่มไปเรื่อยๆนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ กัน แยมติดก้นหม้อนั่นเองนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เอาให้เดือดเลยนะคะ ฟองเราก็ตักออกเช่นเดิมนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ พี่ติ๋วก็อบ โถแก้วนะคะ ที่จะใส่แยมนะคะ อบให้ร้อนฆ่าเชื้อนะคะ ค่ะวันนี้พี่ติ๋วก็ลงมือทำเองเลยนะคะ ทั้งคนทั้งอีกข้างหนึ่งก็ถือกล้องนะคะ ก็อาจจะสายบ้างนะคะ ก็ทำคนเดียวนะคะ พอดีคุณบิวเขาไม่ว่างนะคะ ก็คนได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็เตรียมภาชนะที่เราอบไว้นะคะ เตรียมเทเลยนะคะ เทในขณะที่ร้อนๆเลยนะคะ ค่ะ ในช่วงระหว่างเทนี้ก็คุณยิวเข้ามาช่วยค่ะ ค่ะ พี่ติ๋วทำแยมเข้มข้นนะนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามกระปุกกว่าๆนะคะ ในปริมาณที่เอลเดอร์ หนึ่งกิโลนะคะ ค่ะ สีที่ออกมานะคะ เขาก็จะเป็นออกแดงเข้มเลยนะคะ เข้มข้นที่สุดเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ ปิดให้สนิททุกอันเลยนะคะ จนกว่าที่เราจะเปิด กินนะนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ